ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอัม Juthamas นะคะ ก็วันนี้นะคะ อัมก็มาที่ มาที่ มาที่ ที่ไหน <laughs> มาที่ Kao Tao Villa Beach Resort นะคะ ก็วันนี้มาเที่ยวกันกับครอบครัวก็น่าจะเป็นห้องพักนะคะ งั้นเดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนู้นนะคะ คุณพ่อก็ถ่ายวิดีโอของคุณพ่อเขาอยู่นะ เอ๊ะ โอเค เราจะเดินไปดู เราเดินไปทะเลกัน สิว่าที่ทะเลมีอะไรบ้างนะคะ เป็นหาดส่วนตัวก็ว่าได้เนาะ โอเค ตอนนี้เขาก็มีคนมาถ่ายรูปอยู่ เราจะเดินไปดีไหม นู่นทะเลอยู่ตรงนู้นนะคะ ไม่ มันแบบมืดมากเลย เดี๋ยวนะ โอเค เริ่มสว่างแล้ว โอเค ไป ก็จะบอกก่อนว่ากล้องที่ใช้ถ่ายวิดีโอครั้งนี้ไม่ใช่มือถือนะคะ แต่จะเป็นกล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม สิบ นะคะ เย้ เดี๋ยวเราเดินกลับก่อนแล้วกัน เพราะคนตรงนั้นไม่มีคนอยู่ เย้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะ
อืม
<laughs>
กล้องคนละตัวเลยนะ
ได
เออเราว่างเว้นจากการจับสมาร์ทโฟน
้
เออเราหันมาจับกล้องนี้ดีกว่า
โอเคค่ะ
Yes. เออต่างคนต่างถ่ายนะเห็นไหม
ไป จะพาไปดูหน้าห้องนะคะ แล้วอาจจะรีวิวห้องให้ดูนะคะ โอเค ไปค่ะ รู้สึกแดด แดดลมอะไรดีมากเลย วิวก็สวยนะคะ ที่พักดีมากเลยจะบอกให้ ก็จะมีเป็นร่มรื่นอย่างนี้นะคะ มีความสงบมากเลยค่ะ ชอบมาก แล้วก็เรื่องอาหารนะคะ สะอาดแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ต้นไม้เย่ ก็กล้อง อี โอ เอส เอ็ม สิบ นะคะ พูดถึงแล้วก็ดี โฟกัสเร็วนะคะ แล้วก็รับแสงได้ดีด้วย อุ๊ย ถ่ายรูปดีกว่า นะคะ เดี๋ยวเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวจะไปรีวิวห้องให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย